สำหรับงานนี้ก็เป็นงานที่แบบเปิดตัวอุลตร้าแมนของเล่นสำหรับคนที่ชอบดูการ์ตูนชอบเล่นของเล่นไม่ใช่แค่เด็กนะครับเป็นสำหรับผู้ใหญ่ด้วยที่ชอบ figure นะครับก็เห็นมากันเยอะมากนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของบันไดนะครับไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมนนะครับคาเมนไรเดอร์ดราก้อนบอลเต็มเลยครับ
เออน้องสนุก
ส่วนตัวก็เป็นคนชอบอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะ
ใช่ครับเป็นคนชอบเล่นของเล่นใช่ครับ
อ่า
อันนี้กลัวน้องมาดู
แล้วก็ส่งต่อไปถึงลูก <laughs> เออ
จริงๆไม่ได้ส่งต่อนะแต่ว่าไทก้าเขาก็เป็นเด็กอะเขาก็ธรรมชาติเลยชอบเล่นของเล่นใช่ครับ
จ้ะ เออวันนี้มาน้องจอยขนาดไหนฮะ
ก็ เขารอมาประมาณเดือนหนึ่ง
โอ้โห
เพื่อเงิน
ได้
คือเราไม่เคยพาเขามาออกอีเวนต์เลยเพราะว่าเขาอะยังเด็กแล้วก็ยัง
จ้ะ
control ตัวเองไม่ได้แต่ตอนนี้เหมือนกับเริ่มรู้เรื่องแล้ว
อ่า อ่า
ก็สื่อสารว่าไม่ซื้อของเล่นให้นะถ้าอยากซื้อของเล่นแพงๆก็ไปหาเงินเอง
อ่า อ่า
ใช่ถ้ามาอีเวนต์น่ะจะได้เงิน
จ้ะ
เขาก็รอคอยเลยนับเมื่อไหร่จะไปอีเวนต์เมื่อไหร่จะไปอีเวนต์จนมาถึงวันนี้
อ่าอะไรบ้างไหมคะ
หน่วยก้านดีไหมอ่ะ
หน่วยก้านดีผมว่านะตอนนี้เขามีความรู้เกี่ยวกับเงินแล้ว
เออ
เขาต้องรู้ว่าอยู่ดีเงินมันไม่ได้ออกมาจากกระเป๋าพ่อแม่
อืม
มันต้องไปทำอะไรสักอย่างเขาเห็นผมไปถ่ายรายการสดทุกวันอย่างเงี้ย
อืม
ป้าออกไปทำอะไรอ่ะออกไปหาเงินไงลูกบอกเหรอแล้วเงินป้าเอาไปเก็บไว้ไหน บางทีเราก็ได้เงินมาเราก็จะให้เขาดูว่าเฮ้ยนี่ไงผลของการออกไปทำงานนะลูกเขาก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า เงินมันมาจากการออกไปทำงาน
เออ
คือเพชรจ้าไม่ใช่สายเปย์สำหรับลูกถูกไหมหลายคนจะมองว่าเพชรจ้านี่คือแบบสายเปย์เปย์ลูกตามใจลูก
ไม่เลยผมนี่ผมคิดเยอะมากแต่ที่เห็นในคลิปเวลาให้ของขวัญเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคริสต์มาส หรืออะไรอย่างเงี้ยของขวัญวันเกิดเขาปีที่แล้วผมล่าสุดผ่านมายังไม่ได้ซื้อเลย
อืม
ใช่เพราะว่าแบบซื้อกระจุกกระจิกไปเรื่อยอ่ะ ใช่
คือเราไม่ได้เปย์อย่างที่หลายคนอย่างที่เห็นในคลิป
ไม่เป ผมแบบกลัวเขาแบบ ติดนิสัยอ่ะเวลาเด็กเวลาเขาได้เยอะเขาจะรู้ว่า
คิดว่ามันง่าย
มันง่ายแล้วเป็นสิ่งที่เขาควรที่จะได้ จะให้ซื้อเฉพาะเวลาไปต่างประเทศหรือว่า เนี่ยได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ด้วยชีวิตพี่เพชรจ้ามันแบบ แล้วเราตอนนี้เป็นไงบ้างความรักความอะไรของเรา
ไม่มีเลยครับเรื่อยๆล่องลอย
พี่เพชร วางเลยเหรอ
หนุ่มโสดเป็นหนุ่มโสดแล้วเหรอคะ
วางเลยเหรอ
ใช่เป็นหนุ่มโสดสิ
เออ
โสดกว่านี้ไม่มีแล้ว อันไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรคิดกันไปเองใช่
20ปี ไม่มีอะไรแล้ว
หรือแค่ผ่านเข้ามาแวบนึงลองดูอย่างงี้ไหมตอนนั้น
อืมใช่ใช่
<laughs> แต่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ก็เลยปล่อยไป
ก็เลย
ใช่ครับ
ตอนนี้ให้ความโสดกี่เปอร์เซ็นต์คะป๊า
อ่า โอ้
1,000,000%
ย
ก็คือถ้าใครเข้ามาคือได้เลย
ครับเปิดรับยิ่งกว่าเซเว่นอีเลฟเว่น
แต่ว่า
เด็กๆน้อยอยู่ไหมคะแบบอายุน้อยอะไรเนี้ย
เออ
คือส่วนตัวเป็นคนชอบคนที่อายุน้อยกว่า
เออ
ใช่ ก็แค่นั้นเองจะแบบถ้าเท่ากันหรือมีอายุแล้วก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ใช่สเปค
อย่างคนล่าสุดที่คิดกันไปเองนี่20 ปีเนาะ
ใช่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 
นักศึกษาด้วย
โอ้ยยิ่งดีเลยครับผม
ยังเป็นสเปคนี้อยู่
ยังเป็นสเปคนี้อยู่
ครับให้เกิน17 18ก่อนนะครับ
อ่า
แต่คนนั้นไม่ได้ติดต่อแล้วใช่ไหมครับที่เปิดหน้าแค่เสี้ยวเดียวอ่ะ
ฮะ เออ
ที่เราคิดกันไปเองคืออะไรก็คิดกันไปเอง
คิดกันเองครับคิดกันเองครับ
ให้ดูภาพได้ไหมครับ
เนาะอันนั้น
ไม่ได้ครับไม่ได้
ภาพเนี้ย
อันนั้นโสดอันนี้จะโสดนานยังคะเป็นโสด 1,000,000 เนี่ย
นานแล้วครับนานแล้วครับ
100%
อ๋อ
แล้ว
จะถอดจริงๆเหรอพี่หรือว่าปล่อยให้เป็นธรรมชาติจะถอดเขี้ยวเล็บจริงๆเหรอหรือว่าเป็นแค่
ถอดเขี้ยวเล็บ
ไม่ถอดถอดทำไมเพิ่งไปตะไบเล็บมาเองแหลมเฟี้ยวเลย
เออ
ไม่ถอดแต่ไม่มี
ใช่
เออ
มันหายากนะมันเคยมีไงเคยคุยแล้วก็รู้สึก ว่าไปกันไม่ได้ ก็ไม่ต้องสานต่ออะไรมากมายก็แยกทางกันไปแยกย้าย
คือเรียกว่า เรารู้ตัวเร็วแล้วก็เลิกเร็ว
ใช่ใช่รู้ตัวเร็วไหวตัวเร็วก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาทั้งสองฝ่ายหน้าตาดูเหมือนไม่โสดเหรอ
ไม่เหมือนไม่โสดเลยค่ะไม่เหมือนไม่เคยโสดเลย
ใคร เสิร์ชก่อนเสิร์ช